สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรานะคะ ห่างหายไปหลายวันก็คิดถึงนะคะเพื่อนๆนะ เนื่องจากภารกิจค่อนข้างเยอะนะ สำหรับงวดนี้นะคะ <laughs> ที่แม่หมอไปขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนะคะ ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะ ที่มีโชคกับแม่หมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆใน ช่อง YouTube หรือว่าทุกช่องทางที่แม่หมอเริ่มไปเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า Instagram นะคะนะก็ต้องขอบคุณนะคะที่มีโชคลาภด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณให้แก่ตัวเองด้วยนะคะ ที่ท้าวเวสสุวรรณนะให้โชคแม่หมองวดนี้ได้เงินเรือนแสน <laughs> ดีใจมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะก็ แม่หมอไปบนด้วย น้ำแดงแล้วก็เป็นประทัดพวกนี้นะคะ เดี๋ยววันที่แม่หมอไปแก้บนก็จะ อัดคลิปมาให้ดูนะคะเผื่อท่านให้โชคอีกนะ ก็จะเป็น ถ้ามีหางประทัดนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะอัดคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อมีโชคลาภด้วยกันเนาะโชคลาภในการเสี่ยงโชคเนี่ยบางท่านถือว่าเป็นเงินร้อนนะคะเพื่อนๆนะแต่ก็แม่หมอจะทำบุญทุกครั้ง เดี๋ยวงวดนี้น่าจะทำบุญเป็นเรื่องของให้ทานในเรื่องของข้าวสารนะคะ ซึ่งแม่หมอก็ทำบุญอยู่บ่อยๆนะ แต่ว่าบางทีไม่ได้อัพคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เนื่องจากเราค่อนข้างมีงานเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมออัดคลิปในหัวข้อ คลิปนี้เป็นคลิป Randome นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ถือว่าเป็นพลังงานสุ่มพลังงานรวมนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะ ในหัวข้อคลิปนี้ ใครที่กำลังแอบคิดถึงคุณแทบขาดใจนะเขาไม่แสดงออกเนี่ยเพราะอะไร ใครที่กำลังคิดถึงคุณแทบขาดใจนะคะ อธิษฐานจิตถึงคนคนนั้นนะคะ แล้วก็เปิดพลังงานไปพร้อมๆกัน คลิปนี้ไม่ต้องเลือก กองการ์ดนะคะเพื่อนเนาะสำหรับเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นพลังงานของคุณนะคะนะขอจิตอธิษฐานของคุณให้ตรงกับพลังงานที่แม่หมอที่จะเปิดขึ้นนะคะ ใคร ที่กำลังคิดถึงคุณแทบขาดใจ ขออนุญาตนะคะ องค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เปิดพลังงานหน้าไพ่นะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณแทบขาดใจนะคะ ขอดู energy โดยรวมของเขานะคะเพื่อนๆเนาะ ได้ไพ่ของ7ดาบ7ไม้เท้านะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็2ไม้เท้านะคะ ตามด้วย ไพ่ของ10เหรียญนะคะเพื่อนๆนะ10เหรียญเกิดขึ้นนะคะ ตามด้วย ไพ่ของหนึ่งไม้เท้า แล้วก็ตามด้วย Knight of Swords นะคะ อัศวินผู้ถือดาบ ต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะแม่หมอต้องบอกว่านะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะเพื่อนๆนะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาได้นะคะ หรืออยู่คนละสถานที่คนละจังหวัดนะ แล้วก็มันมีเรื่องของ ปัญหาเกิดขึ้น ในที่นี้คุณกับเขาอาจจะมีการฟาดฟันกันเกิดขึ้นนะคะนะ อาจจะ มีประเด็นต่างๆ แต่มันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องที่เป็นสายใยบางๆนะ อาจจะเป็นเขาที่ต้องมีภาระที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของพ่อแม่พี่น้องครอบครัวนะ ที่เขาต้องดูแลอยู่ หรือว่าตัวตนของเขาถ้ามันติดในเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะ แล้วเกิดประเด็นกับคุณ อยากจะมาสร้างความสัมพันธ์ รักคุณคิดถึงคุณ แต่ว่านะมันมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นหรือมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้น อยู่ในช่วงที่เขาเนี่ยเจอมรสุมนะ แล้วทำให้คุณกับเขามีประเด็นมีปัญหานะคะ แต่ว่าโลกทั้งใบของเขายังเป็นคุณ ได้แต่แอบส่องแอบมอง บางท่านถึงขั้นบล็อกการติดต่อสื่อสารนะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุย อยู่เพียงการแอบส่องแอบมอง อยากจะมาหา อยากจะเดินทาง อยากจะมาปลูกต้นรักนะคะไพ่ของหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นนะแล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้แม่หมอคิดว่ามีโอกาสที่คุณกับเขาเนี่ยจะได้กลับมาสานสัมพันธ์เริ่มต้นกันใหม่นะ แล้วการเริ่มต้นครั้งนี้จะมาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะKnight of Swords อัศวินที่ถือดาบนะ ที่จะมาหามีการติดต่อสื่อสารอย่างรวดเร็วเกิดขึ้น ขอดูบทสรุปนะคะ พลังงานหน้าไพ่คนที่คิดถึงคุณแทบขาดใจ เขาจะทำอะไรถ้าเขามาสื่อสารกับคุณได้ คนที่คิดถึงคุณแทบขาดใจนะตอนนี้ ถ้าเป็นคนที่มีประเด็นนะคะเพื่อนๆนะ เขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วหรือห่างไกลกันนะคะ แต่คุณเนี่ยยังเป็นดวงใจของเขาอยู่ต้องบอกแบบนั้นนะคะเพื่อนๆนะ Knight of Pentacles เขาจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่คุณนะคะเพื่อนๆเนาะ Page of Cups เขายังรักคุณยังถือคุณไว้ในมือนะมาแน่นอน มากับข้าวของเงินทองก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ หกถ้วย คนคนนี้เป็นคนเก่า ความรักเก่า ความรักเดิม ความรักที่คุณเคยรู้จักนะคะ คนคนนี้อาจจะมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตนะคะนะ The Hierophant ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนช้านะคะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยช้ามากๆ ตัดสินใจอะไรเชื่องช้า เขาอาจจะติดในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือติดในเรื่องของครอบครัวถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวนะแล้วเขาเนี่ยรักคุณน่ะแต่ก็นิ่งเงียบไม่ค่อยกล้าแสดงออกแต่ก็ถือไว้ในมือแบบนั้นนะคะเนาะถ้ามีประเด็นกันก็แอบส่องแอบมองนะคะเพื่อนๆนะเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้คุณลำบากถ้าจะเอาคุณไปในชีวิตเขาเนี่ยถ้าจะเอาคุณไปเป็นครอบครัวของเขาเนี่ยเขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดีมันผ่านไปได้ด้วยดีหรือว่าเขาเนี่ยมองเหมือนคนมัธยัสถ์อดออมแต่มัธยัสถ์อดออมของเขาคือการรู้จักใช้เงินและวางรากฐานอนาคตที่มันมั่นคงนะคะขอดูใบสุดท้ายนะบทสรุปนะคะไพ่ของ5ถ้วย นะคะเขาบอกว่า เขาเนี่ย อะไรอาวรณ์ในความรัก อยากจะมาเป็นคนที่คุณเนี่ย เลือกเขาอยากจะมาเป็นคนที่คุณรักเขาแต่เขาทำอะไรไม่ได้นะมองเหตุการณ์มองสถานการณ์ที่ความรักครั้งนี้มันจบลงอย่างอะไรอาวรณ์สวมผ้าสีดำไว้ทุกข์กับความเจ็บปวดนะคะนะถ้ามีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่เขาถามว่ามีไหมมีแต่เขาก็ไม่ได้มองหาเพื่อนๆเพราะเขายังอะไรอาวรณ์ความรักที่เขาเนี่ย จบลงกับคุณนะและคิดถึงคุณอยู่แบบนั้นนะคะความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันดึงดูดเขานะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ตอนนี้มีคนเข้าหาคุณมากมายเขากลัวว่าเขาเนี่ย จะไม่ได้คุณนะคุณจะถูกคนอื่นเนี่ยครอบครองหัวใจนะโอ้ความรักของเขาทุกข์ทรมานนะคะคิดถึงเราแทบขาดใจแต่ทำอะไรไม่ได้เศร้ามากๆนะคะเนาะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นรักเก่าที่คุณเคยคบในสมัยเด็กสมัยประถมรัก puppy love ก็ได้แล้วเขาจะหวนกลับมาแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะคนคนนี้เป็นคนเก่าต้องเน้นย้ำนะคะคนเก่าที่คุณเคยรู้จักนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาลยุติธรรมความถูกต้องความเที่ยงตรง รับราชการครูบาอาจารย์นะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์หรือเป็นคนที่มีหน้าที่ที่ดีคนเกรงอกเกรงใจทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสตร์พยากรณ์นี้ก็ได้นะความถูกต้องความยุติธรรมเกิดขึ้นในตัวตนของเขานะคะขอดูซิว่าเขาเกิดวันอะไรเพื่อนๆวันอะไรนะคนนี้วันอะไรนะคะที่โดดเด่นวันอะไรที่เกี่ยวข้องเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขา มาร์สเป็นคนที่เกิดวันอังคารเดือนมีนานะคะหมายเลข1หมายเลข7หรือเกิดวันที่17ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย Saturn เป็นคนที่เกิดวันเสาร์ หมายเลข1หมายเลข9เกิดวันที่19เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ วันอังคารวันเสาร์นะคะเพื่อนๆ ตามด้วย Earth เป็นคนที่เกิดวันพุธ หมายเลข 2 หมายเลข 6 เข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าเกิดวันที่ 26 นะคะ วันเสาร์วันพุธ วันอังคารนะคะนะ อาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุไม้มีนกรกฎพิจิกธาตุดิน พฤษภกันมังกรรวมถึงชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะเนาะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูถ้าแม่หมออ่านธาตุผิดขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูซิว่าเขามีข้อความที่อยากจะสื่อสารเราว่าอย่างไรข้อความผ่านจากไพ่ของ Romantic Angel ต้องการสื่อสารกับเราว่าอย่างไรผ่านจากไพ่ Romantic Angel นะคะคลิป Random นะคะเพื่อนนะคลิปสุ่มพลังงานรวมขอให้ตรงกับคุณนะคะถ้ามีประเด็นคนที่คิดถึงเราแทบขาดใจ Let you friends help you ความรักครั้งนี้ต้องมีตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาไกล่เกลี่ยถ้ามีประเด็นนะคะ Shadow ความรักครั้งนี้มีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพื่อนๆเนาะหรือความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่จริงๆแล้วใส่ซื่อบริสุทธิ์นะไม่ได้มีสิ่งอื่นใดเคลือบแคลงแต่ว่าเขาช้าเนี่ยเพื่อนๆนะต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนเนอะ Attraction คุณกับเขามันมีความรักที่เรียกว่า ดึงดูดกฎของแรงดึงดูดเข้าหากันและกันนะความรักครั้งนี้จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาถึงจะช้าช้าแต่ชัวร์อยู่ที่เรารอเขาไหมเพื่อนๆนะเขาบอกว่าให้รอเขาหน่อยนะถ้ามีประเด็นกันเกิดขึ้นเขายังรักคุณอยากมาสานสัมพันธ์ถือคุณไว้ในมืออยากมาจับมาอาจความรักครั้งนี้อยากจะมาที่เริ่มต้นอะไรที่มันดีอะไรที่มันมั่นคงเกิดขึ้นนะคะแม่หมอก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป Randome เนื่องจากแม่หมอมีเวลาน้อยนะคะในการอัดคลิปเพื่อนๆเนาะแต่ก็คิดถึงกันนะคิดถึง FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายคลิป Random นะคะเพื่อนๆนะขอให้สมหวังความรักขอให้คนที่คิดถึงคุณแทบขาดใจเข้ามาหาคุณจริงๆนะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ